การทำนายฝันเมื่อคุณฝันว่าคุณฝันถึงการใช้เวทมนต์หรือการฝึกพลังเวทเนี่ยเหล่านี้ ความฝันเนี้ยหมายถึงอะไรบ้างมาดูกันเลย Horajarn Channel มหัศจรรย์พลังบวกร้อยล้านชัยชาญเก้ามงคลโหราศาสตร์อินโดจีน การฝันถึงนะครับการใช้เวทมนต์หรือการใช้พลังวิเศษต่างๆเนี่ย มักจะสื่อถึงว่า จิตใต้สำนึกของคุณนั้นนะครับได้รับการสื่อสาร ได้รับข่าวสารจากญาติมิตรที่อยู่ทางไกลนะครับบวกกับโชคลาภจะพึงมาสู่ผู้ที่ฝันนั้นนะครับแต่หากมองในมิติที่ห้านะครับมิติแห่งพลังงานนั้นนะครับคุณอาจจะได้รับการสื่อสารจาก ต่างมิตินะครับอาจจะเป็นบรรพบุรุษที่อยู่คนละมิติกับคุณนั่นเองนะครับเพื่ออะไรเพื่อต้องการอัปเกรดเลเวลของคุณให้ดีมากยิ่งขึ้นและให้แนวทางโชคลาภในการดำเนินชีวิตเพื่อไปสู่เป้าหมายแห่งการหลุดพ้นมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ในหัวข้อถัดไปนะครับในอีกทางหนึ่งนะครับก็บ่งชี้ถึง การสื่อว่าคุณผู้ฝันนั้นนะครับจะมีสุขภาพที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับทั้งกายและใจนั่นเองนะครับส่วนบ่งชี้เรื่องของการงานการทำกิจกรรมอะไรต่างๆเนี่ย ก็จะส่งผลให้ผู้ที่ฝันนั้นนะครับ ดีมากยิ่งขึ้นและ มีส่วนหนุนนำได้รับการอุปถัมภ์ค้ำจุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ดีมากยิ่งขึ้นเรียกว่าดูอุปถัมภ์ดีขึ้นว่างั้นเถอะนะครับ และอันต่อมานะครับมักจะสื่อถึงว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของคุณในชีวิตของคุณเนี่ยสำหรับผู้ที่ฝันแนวนี้ จะเข้ามาสู่ผู้ที่ฝันมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ อันต่อมานะครับสื่อถึงว่า คุณ ผู้ที่ฝันนั้นมีศักยภาพในตัวของคุณเนี่ยอยู่ในตัวมากมายเนี่ย หากคุณใช้เป็นเนี่ย นำพลัง อันเอกอุของคุณมาใช้เนี่ยคุณก็จะรุ่งเรืองมากกว่านี้ อย่างแน่นอนและในอีกแนวทางหนึ่งนะครับหากคุณฝันต่อไปว่านะครับคุณฝันว่าคุณเป็นครูผู้สอนคนฝึกเวทมนต์เนี่ย มันมีความหมายอย่างไร การสื่ออันนี้นะครับ มันมักจะส่งผลต่อจิตของคุณเนี่ยในแง่ที่ว่างานคุณเนี่ย มีโอกาสที่จะลุ้นเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีความก้าวหน้ามากกว่าเดิมนะครับ อำนาจต่างๆเนี่ยก็จะดีมากยิ่งขึ้นและรวมถึงมีข่าวที่ดีมา สู่ผู้ที่ฝันอีกด้วยนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าการฝันแนวนี้มักจะสื่อในแง่บวกนั่นเอง
แล้วแปลว่าเมื่อฝันแนวนี้หากตีเป็นตัวเลขนำโชคเนี่ยจะตีเป็นตัวเลขอะไรได้บ้างคำตอบก็คือ หากตีเป็นตัวเลขตัวเดียวเนี่ยก็มักจะตีเป็นเลขแปดหรือไม่ก็เลขหนึ่งนะครับหากตีเป็นเลขสองตัวเนี่ยก็มักจะตีเป็นเลขแปดเก้าหรือไม่ก็เลขหนึ่งหนึ่ง หากตีเป็นเลขสามตัวเนี่ยก็มักจะตีเป็นเลขเจ็ดแปดเก้า เก้าหนึ่งหนึ่งหรือไม่ก็ห หกแปดห้า
จบแล้วนะครับสำหรับเมื่อคุณฝันถึงการฝึกเวทมนต์หรือการฝึกพลังเวทต่างๆเนี่ยหมายถึงอะไรนะครับหากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง Horajarn Channel ด้วยนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ